สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนอยู่ในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขค่ะ ในเรื่องการแปรงฟันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆท่องด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องด้วยกันเลยค่ะ T O O T H tooth แปลว่าฟันค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายในเพลงแปรงฟันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้น
เธอชอบแปรงฟันหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs> ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับเด็กๆที่ไม่ชอบแปรงฟัน ถามพวกเขาดูก็ได้ว่ารู้จักฉันหรือเปล่า แต่ฉันเบื่อเด็กๆพวกนั้นแล้ว ตอนเนี้ยอยากหาเพื่อนใหม่ คนไหนดีนะ เธอดีไหม ฮ่าฮ่าฮ่าตกใจนะสิ แต่ฉันเลือกเอาไว้แล้ว คนนี้แหละชื่อน้องข้าว เด็กคนนี้ไม่ชอบแปรงฟัน อย่างนี้แหละฉันชอบ
รสนี้ รสนั้น อันนั้น โอ๊ะ อันนี้ด้วยค่ะ
เมื่อกลับถึงบ้าน น้องข้าวก็แอบกินลูกอมที่ซื้อมา
อืม อร่อยจัง
น้องข้าวไปไหนแล้วนะ มาอาบน้ำได้แล้วลูก น้องข้าวรีบซ่อนขนมไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วไปอาบน้ำ คุณแม่ยื่นแปรงสีฟันให้น้องข้าว
ไม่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  หนูไม่ชอบแปรงฟัน
ทำไมล่ะจ๊ะ นี่ไง แม่ซื้อยาสีฟันหลอดใหม่มาให้หนูด้วยนะ
หนูไม่ชอบแปรงฟัน
ทันใดนั้น น้องข้าวก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำ เอ๊ะ น้องข้าวไปไหนแล้วนะ น้องข้าวหยิบขนมที่ซ่อนไว้ออกมากิน
อืม อร่อยจัง
ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีที่ได้รู้จักเด็กน้อย
ว้าย เธอเป็นใครน่ะ
ก็เป็นเพื่อนใหม่ของเธอไง ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอที่สุดเลย
โอ๊ย คุณแม่คะหนูปวดฟัน
ว้าว ในปากของเธอกว้างดีจัง
คุณแม่คะหนูปวดฟัน
ปากของเธอเนี่ยน่าอยู่จริงๆ
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ร้องไห้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปหาคุณหมอใจดี
หา ว่ายังไงนะ
ที่น้องข้าวปวดฟันเนี่ยเพราะกินลูกอม ขนม แล้วไม่ยอมแปรงฟันทำให้แมงกินฟันเข้าไปในปากได้ ต่อไปนี้เมื่อกินอาหารและขนมแล้ว น้องข้าวต้องแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะสอนวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องให้ค่ะ
ไม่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  ฉันไม่ชอบให้เธอแปรงฟัน เมื่อน้องข้าวกลับถึงบ้าน ก็รีบไปแปรงฟันตามที่คุณหมอสอนในทันที
ฟันบนด้านนอก ขยับแปรงไปมา ซ้ายขวา ซ้ายขวา สั้นๆ
ปากของเธอเริ่มไม่น่าอยู่แล้ว ฟันบนด้านใน ขยับแปรงไปมา ซ้ายขวา ซ้ายขวา สั้นๆ ปากของเธอเริ่มมีกลิ่นประหลาด ฟันล่างด้านนอก ขยับแปรงไปมา ซ้ายขวา ซ้ายขวา สั้นๆ โอ้ย ในปากของเธอนั้นช่างสะอาด ฟันล่างด้านใน ขยับแปรงไปมา ซ้ายขวา ซ้ายขวา สั้นๆ เธอแปรงฟัน ฉันสู้ไม่ไหวแล้ว แลบลิ้นออกมา ปัดแปรงลง แปรงทั้งฟันทั้งลิ้น สะอาดสดชื่นทั้งปาก โอ้ย ยอมแพ้ ยอมแพ้ ยอมแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้ว ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกัน เจ้าแมงกินฟัน หลังจากวันนั้น น้องข้าวก็แปรงฟันทุกวัน ทั้งเช้า ก่อนนอน และหลังกินอาหาร ส่วนลูกอม ขนมหวานที่ทำให้ฟันผุ น้องข้าวก็ไม่กินอีกเลย เรื่องราวของน้องข้าวก็ได้จบลงแล้ว ในที่สุด น้องข้าวก็เอาชนะเจ้าแมงกินฟันได้สำเร็จ เย้ ส่วนตอนต่อไป
สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองวาด แปรงสีฟันตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ ค่ะ ในเมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแปรงของเด็กๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย